สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับ map Escape Fear City กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ฮู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็โอ้ลืมไปนานเหมือนกันนะว่ามันมีโหมด hard นะผมต้องรีวิว <laughs> ตอนนี้พี่คิดอยู่นะผมว่าเป็นเกม obby แบบเนี้ยถ้าเกิดมันสั้นๆแบบเนี้ยนะผมเราควรจะรีวิวเป็นแบบโหมดง่ายแล้วก็โหมดยากรวมไปเลยเนาะก็เดี๋ยวอันนี้เราขอรีวิวโหมดยากก่อนละกันครับผมแล้วเดี๋ยว map อื่นที่เป็น obby แบบสั้นๆนะที่มันไม่ใช่ map ยาวเหมือนคุณตำรวจเนี่ยเราจะแยกเราจะรวมครับผมแต่ map แบบยาวๆแบบคุณตำรวจเราจะแยกนะผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วไปครับผม หน้ามันยังหลอนๆเหมือนเดิมเลยนะแต่ไม่มีอะไรนะไม่รู้ว่าโหมดยากมันจะมีหรือเปล่าผมจริงๆพี่เล่นไปแล้วนะผมแต่ว่ามันติดบั๊กไงโอเค เฮ้ย ฮาจา <laughs> ดูมันยืนอยู่ดูมันยืน ฮาจา ทำอะไรเขาเก๋เอ้า เอาครับผม ไปไหนไปไหนเฮ้ยรีบออกรีบออกเอ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว <laughs> มาครับผมเราไปตามทางฮะพี่เคยมาเล่นแล้วนะผมแต่มันเกิดบั๊กฮะแต่วันนี้มาเล่นใหม่อุ้ยจะโดนกระจกเอาอย่าโดนกระจกนะผมตรงนี้มา ตอนแรกติดบั๊กตอนนี้วันนี้ขออย่าบั๊กเลยนะเพื่อน ชูแวบชูแวบไอ้โอ้โหโดนกระจกนี่ตายนะบอกไว้ก่อน เฟือย โอ้โหตกโดยไม่เหยียบไม้ตกโดยไม่เหยียบมาเอ้า <laughs> เดี๋ยวพี่ออกไปนอกแมปได้วะ โอ้โหปะพี่หน้าเองมันฝังกระปูนแบบนี้เลยเหรอ โอเคครับผมทุกคนมาปุ๊บเอ้ย อะไรวะฟับโอเคกำลังบอกเลยว่าอย่าโดนท่อแดง โอเค โอเคตรงนี้เดี๋ยวจะมีตัวอะไรวิ่งมาใช่ไหม โอ้ยยยยยยลันลันลัน เฮ้ยตกท่อ โอ้โหมันคานไปนู่นแล้วครับผมจริงๆเราไม่ต้องเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวอันนี้ก็ห้ามโดนท่อแดงนะผม ปุ๊บ ค่อยๆไปอย่างนี้กระโดดข้ามไปเลยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปามี่มันต้องตามรูปเกมตาม step ดิตาม step ดิ นั่นแหละครับผมเราไม่ได้มาเก็บเทปแล้วนะผม ตอนแรกคือเราเก็บไปหมดแล้วใช่ไหม รอบนี้คือเราไม่เก็บเทปครับผมกระโดดดีๆนะตรงนี้ฟึบ เฮ้ยอายา เฮ้ยอายา เราต้องข้ามท่อครับผมตรงนี้โอเคไปตามทางกันไปครับผมทุกคนไม่มีปัญหาอะไรครับผม สบายมากทุกคนก็เอ้ย โอ้ โห <laughs> เฮ้ยเอ้า ทำไมมันปีนแบบกระโดดอ่ะ เอ้า โอ้โหมันปีนแบบกระโดดเลยครับผมปึ๊บโอเค นี่เราต้องอย่าโดนท่อแดงด้วยนะฟึบฟึบเรามองไม่เห็นตัวด้วยเรามองไม่เห็นตัวด้วยครับผม ฟึบอันนี้เรานี่ไงข้ามไม้ได้เลยครับผมไม่มีปัญหาตรงนี้โอ้โหรู้งี้เราน่าจะเล่นรวมหมดง่ายหมดยากไปเลยเนาะมันก็ไม่ได้อะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนี่หว่า มันมีแค่ท่อแดงขึ้นมาครับผมในโหมดยากนี้นะฮะไปครับผมยาวๆไปฮะ ฟุ่มขึ้นมาแล้วไปทางนี้ปุ๊บมีท่อกระโดดอย่างนี้อะช้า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 ไปครับผม ฟู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องขึ้นนี่นี่หว่าลืม <laughs> เฮ้ยผีมาผีไล่แล้วครับผมโอ้โหจะกลับไปดูก็ไม่ได้ต้องดูท่อต้องดูท่อเฮ้ยผีมาโอ้ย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  โอเค เฮ้ยผีมันวิ่งเข้าช่องนู้นไปว่ะทุกคน ไม่มีปัญหาผมมืดปุ๊บขออย่าไปบั๊กต่อแล้วกันเฮ้ยโอ้โห รอดเว้ยรอดเว้ยไปครับผม ไม่มีปัญหา โอ้โหโหมดยากก็มาเถอะ easy ฮะ easy ฮะไปได้อยู่ฟึบ ชูเวฟโอเคตัดตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงไป แล้วก็ดิบดึบดึบดึบโอเคแล้วก็ตัดไปโอ้สวยงามครับผม มาขออย่าไป bug จริงๆพี่ไป bug ตรงไอ้ช่วงตัวสีขาวๆครับผมตรงนี้ไม่ค่อย bug อะไรหรอก <laughs> มันก็ไม่สมควรจะตุยป่ะเนี่ยมันก็กระโดดง่ายๆเนี่ยป่ะพี่ทำไมชอบทำอะไรมันยุ่งยาก ฟึบเอ้ยตรงนี้โหนครับผมโอ้โหมาแล้ว ฟูม โอเคครับผมตรงนี้ปลาผีสีขาวๆถ้าจำไม่ผิด ว้าวมันวิ่งผ่านไปเลยครับผม <laughs> ตอนนั้นพี่ไม่ได้ดูเว้ยไม่รู้ตัวอะไรมันร้อง <laughs> ฟึบฟึบฟึบไม่มีปัญหาผมโอ้โห เราต้องรีวิวทุกโหมดไง ลุงงี้พี่รวมไปแล้วก็พี่ไม่รู้ไงพี่ไม่รู้ว่ามันจะสั้นขนาดนี้ครับผมโอ้โห ไม่มีปัญหา checkpoint แล้วสบายใจมากครับผมสบายวิวสบายวิวโอ้โหมันต่างจากโหมด easy ยังไงวะเนี่ย มันมีอะไรต่างวะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยตรงนี้ป่าวะที่ผีตัวสีขาวๆจะมา ใช่ไหม เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่เอ้ยมันมาแล้วดีแล้วครับผมที่พี่เกิดบั๊ก เอาละเราต้องอย่าตุยเราต้องอย่าตุยตรงนี้เอ้ยโห บั๊กอีกแล้วมั้งนะโอ้โหตรงนี้ลืมไปว่าห้ามโดนสีดำครับผมนี่ขนาดเคยติดบั๊กมาแล้วนะ ฟึบโอเคครับผมไม่มีปัญหา การจะกระโดดให้ดีต้องไม่รีบครับผม ฟู เฮ้ยอะไร เหมือนมีเสียงเมื่อกี้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ห้ามตุยเลยโอเคตรงนี้ห้ามตุยครับผมเลยต้องระมัดระวังนิดนึงครับผมถ้าพี่ตุยคือบั๊กเลยนะ บั๊กเมื่อกี้แหละครับผม ฟึบ โอเคงั้นไม่มีปัญหาผมต่อไปก็ easy ได้แล้วฮะ ดีครับผมไป ไม่ต้องสนใจเทปก็ได้นะจริงๆแล้ว <laughs> เราก็ไม่ได้เก็บมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าวะ โอ้โหยังจะมาสนใจเทปอีกปามี่ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบโอเค วุบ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  แล้วอะไรบางทีอัดคลิปก็ไม่ค่อยติดเลยนะ เสียโอเครอดแล้วครับผมมัวแต่บ่นจนรอด เอาละครับผมเขาให้หาน้ำมันเพื่อเผาหัวใจครับผม ผีหน้าขาวมันจะไล่ไหมโหมด hard มันจะไล่ไหม easy มันไม่ไล่นะผมเราเก็บไฟแช็กตรงนี้แล้วมันก็ยังไม่ไล่เหมือนเดิมเหรอโอ้โหเบาเกินนะถ้าไม่ไล่อ่ะ มันต้องไล่เลยเพื่อนจังหวะเนี้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนมีน้ำมันวะนี่ไงน้ำมัน มันต้องไล่เลยเพื่อนจังหวะเนี้ย ฉันจะโอ้โหกำลังจะเผาแล้วนะกำลังจะเผาแล้วนะเพื่อนโดนก่อนเลย โอเคถ้าเติมเขาครับผม ชุบจับชุบจับ โอเคเผาไปแล้วเผาไปแล้ว มา อีกรอบครับผมเผาตรงนี้ ชุงฉับชุงฉับ <laughs> ปึ๊บโอเคเฮ้ยเรากลับไปเล่นโหมด easy ดีกว่าไหมเก็บเทปให้มันครบครับผมอันนี้มันดูง่ายไปปะวะเนี่ยโหมด hard เดี๋ยวเนี่ยโอ้โหเบาเกิน เบาหวิวครับผมเบาสบายเลยฮะ ปึ๊บตรงนี้ครับผมมีอีกที่อ้าวเฮ้ย มันเป็นลูกกรงโอ้โหเดินผิดทางนี่เผาไฟไปเลย ปุ๊บปั๊บนี่ดูท่าเติมน้ำมันเขาครับผม เอาละฮะโดนไฟเผาแล้วเจ้าหน้าขาว เจ้าผีหน้าขาว เก็บไปแล้วสินะ โอ้โหจบแล้วเหรอ เบาเกิน โอ้โหเรียบร้อยครับผม จบแล้วครับผมเย้ Nightmare Mode โอ้โห เบาจัดเบาเกินเอาละครับผมทุกคนรอบนี้พี่กลับมาเก็บเทปนะผมเอาให้มันครบนะไม่รู้จะครบหรือเปล่านะผม วิ่งแบบ speedrun ไปด้วยในตัวเลยเนาะโอ้ โหเหมือนมันจะไล่อะแต่มันไม่ไล่หรอก แล้วเทปมันจะอยู่ไหนวะมันจะอยู่ครบไหมก็ไม่รู้ครับผมมา เราไปดูก่อนครับผมตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้เราเอ้ยมันมีกี่เทปวะ10มาน่าจะประมาณ10ครับผม เราต้องดูให้ทั่วเลยฮะตอนนี้ เข้าไปนี่ก็ไม่ได้ด้วยนะผม ฟึบโอเคมันบังคับให้ตกครับผม เดี๋ยวเราจะรวบรวมเทปให้ครบครับผมไม่รู้ว่าจะครบหรือเปล่านะ ฟึบกระโดดโอ้โหเอ้ย <laughs> โอเคได้2แล้วครับผมตอนนี้ แล้วก็โยกมาทางขวา3ครับผมโอเค มา แกจงออกมาฟุบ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 ล่วงมาแล้วครับผม มีเทปไหมมีเทปไหมอึ๊บฟึบฟึบไม่มีครับผมตรงนี้เราต้องดูดีๆด้วยครับผม ฟึบโอเค ตรงนี้ไม่มีฮะยังไม่มีเทปจะมีตรงข้างล่างท่อด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันจะสั้นเกินไปว่ะพี่ว่า ถ้าพี่เล่นแต่โหมด hard อย่างเดียวคือมันสั้นนู่นไงมีเทปตรงนู้นอันหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะมีเทปแล้วครับผม วู้ฮู้ ไปครับผม เดินกระดึบกระดึบไปเดิน <laughs> เดินกระดึบกระดึบไปนี่เราต้องลงทางนี้ครับผมแล้วก็ลงมาทางนี้ ฮึบโอ้เอาฮึบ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 โอเค นี่เทปที่4ครับผม อ่าฮะโอเคครับผมครบไหมครบดิ มันมี10เทปไหมพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ ฟึบ เราเก็บให้ครบครับผมเผื่อจะได้ achievement โอเคครับผม5แล้วตอนนี้ วู้ฮู้ แต่ดูมุมนี้ก็ดีนะเราจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับผมเทป ข้างล่างมีไหม ข้างล่างน่าจะมีไหม เอาแล้วตูลงมาทำไมวะเนี่ย คิดว่ามันเผื่อมันจะมีเทปซ่อนอยู่ไงใช่ไหมเราต้องคิดอะไรที่มันแบบการไกลนิดนึงครับผม แต่ไม่มีครับผม <laughs> เหมือนจะคิดเยอะเหมือนจะคิดเยอะทาง ฟึบทางนี้ก็ไม่มีครับผม โอเค ทางนี้ไม่มีแล้วเราก็ต้องไปต่อครับผม อันเนี้ยพี่ว่าที่จำได้ว่ามีเทปหนึ่งครับผมน่ะเห็นไหมตรงนั้นครับผมโอเคเราต้องมาอย่างนี้ถ้าเราจะเก็บเทปเราต้องขึ้นอย่างนี้ครับผมนี่อย่างนี้ครับผมแล้วก็ ไปทางนี้อ่าฮะนี่ไง ฟุบนี่ครับผมเทปที่6ฮะออกนี่ออกนี่มา ว้าวมันมาแล้วมันมาแล้ว ฟุบฟุบแถวนี้มีเทปไหมไม่มีครับผมมีแต่หลอดไฟหัวทิ่มเฮ้ยทำไมมันโอ้โหมันเดินเร็วจัง ฟุบโอ้โห อะไรวะโหมด hard มันยังเดินตามพี่ไม่ทันเลยถ้าโหมด easy เอ้ยเอา อะไรอะ เข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอผีหลอกเหรอ เหมือนผีจะหลอกครับผมถ้าเข้าทางนู้นนะฮะโอ้โหเข้าใจละ หรือเปล่าฟุบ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 โอเคครับผมพี่ตอนนี้พี่ตามหาเทปก่อนนะฮะ ฟึบแล้วก็ขึ้นนี่ขึ้นนี่ใช่ไหมแล้วก็นี่ไงเทปอีกอันหนึ่งครับผมไม่น่าจะมีแล้วมั้งตรงเนี้ย ไม่น่าจะมีแล้วครับผม ฟึบแล้วก็อันนี้เอ้ยต้องโอ้มันไม่เหมือนโหมด hard ด้วยนี่มันต้องปิดตรงนี้ก่อนครับผม ปิดไฟก่อนแล้วอ๋อมันถึงจะขึ้นนี่ได้ปะโถเอ้ยนี่ไงเปิดประตูเทปที่8ครับผม โอเคเราเก็บเทปให้ครบครับผม แล้วก็ถ้ามันไม่ครบขึ้นมานะปามี่นะ หนาว <laughs> หนาวเลยนะ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ ประตูเปิดไม่ได้ครับผมโอเค ขึ้นมาทางนี้แล้วก็ลงมา ในนี้มีเทปไหมไม่มีครับผมวู้ฮู้โหนไปแล้วครับผม ในนี้มีอยู่1เทปนะพี่จำไม่ผิดนั่นไง เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ นี่ไงครับผมเราจะพลาดได้ยังไง9ครับผม มันถ้ามันมี10เทปก็จะมีอยู่ตรงบอส1เทปครับผม ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ <laughs> จะผีตัวขาววิ่งผ่านเลยครับผม ฟึบทางนี้ทางนี้ก็ไม่มีเทป ถ้าพี่กระโดดข้ามไปนู่นมันก็ไม่ได้ครับผมเคยกระโดดไปละ ไม่เอาดีกว่าครับผม เทปมันคงไม่ไปอยู่ตรงนู้นหรอกเนาะ โอเค checkpoint ครับผม ฟึบฟึบฟึบโอเค ไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวเจ้าตัวขาวจะวิ่งมานะ มองไกลๆแบบนี้เลยไม่รู้จะเจอเทปเปล่า โอเคแค่วิ่งสวน ข้างในนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีเทปหรือเปล่าครับผมต้องดูดีๆฮะ เอาละครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเฮ้ยข้างในนี้มีเทป1อันนี่ว่าโอ้โหลืมได้ไงวะ มีเทปอยู่ครับผมเอ้ยโอ้โห บีดาสีขาวมาฮะแต่มองไม่ทันครับผมเมื่อกี้ หมดแต่มองพื้น ฟึบขึ้นทางนี้ทางนี้ทางนี้ในนี้มีเทปอยู่1แน่นอนครับผมฟึบฟึบเอ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตกนี่ไงเทปที่10ครับผมวู้ นี่ครับผมคือโดยเกมทั่ว โอ้โหเกือบตกเมื่อกี้หมดแต่บนคือโดยเกมทั่วไปอ่ะมัน จะต้องมี10ป่ะใช่ไหมเหมือนแบบว่ามันจะต้องไอ้นี่ครับผมมีแบบพอดีพอดีครับผมใช่ไหมเฮ้ยเราลืมว่าเราลืมไฟแช็กไฟแช็กอยู่นี่ เหมือนมีเพื่อนเรามาหลายคนอยู่นะใช่ไหมเห็นแวบๆนี่ก็ใช่ครับผม เดี๋ยวนะตอนนี้พี่กำลังหาเทปแบบงงๆอยู่เฮ้ยโอ้โหพอยาวได้นี่ครับผม11เทปครับผมทุกคนวู้ ครบครับผมเย้โอ้โห VHS ครับผมเห็นไหม award โอเคครับผมพี่ปลดล็อกเรื่องของเทปแล้วนะครับผมตอนนี้ที่เหลือก็แค่จัดการบอสใช่ไหมเติมน้ำมันก่อน โอ้โห เติมน้ำมันก่อนครับผม โอเคจุดไฟครับผม3จุดนะฮะตอนนี้แล้วเมื่อก่อนคิดว่ามันมี10ครับผมคิดว่าครบแล้วที่ไหนได้มี11โอ้โหเกินไป ฟึบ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 โอเคจุดไฟฟูดีละ <laughs> เป็นไงล่ะ แกจบแล้วมันจบเรื่องของแกแล้วเจ้าผีหน้าขาว แกจบไปสู่สุคติแล้วเถอะ ไปเลย วู้ วาร์ปครับผม โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็เก็บเทปครบไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ วู้ ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหสถานที่ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมมี11เทปด้วยกันนะผมสำหรับความลับในเกมนี้ครับผมก็อย่าลืมมาปลดล็อก achievement กันได้นะผมส่วนโหมด hard ก็ตามที่พี่เล่นไปแล้วนะผมมันไม่ได้ยากอะไรเนาะต่อไปพี่จะรีวิวโหมดง่ายและโหมดยากนะผมถ้าเกิดเป็นเกมแบบสั้นๆแบบนี้ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม